คงอีกไม่นานคงจะได้เจอกันใหม่นะครับ ก็ซื้อของเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ตัดเองแต่ว่า จะมานั่งแปลงเอ่อพวกกั้นกรองเองอะไรเองนะครับ มันเป็นตู้ ตู้หน้าโค้งนะครับซื้อมาสองตู้ ตู้ยี่สิบสี่นิ้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เป็นมิลนะครับตรงนี้เป็นมิล ซื้อตู้ยี่สิบสี่นิ้วมาสองลูกนะครับกับขา ขายี่สิบสี่นิ้วนะครับขาตัว S นะครับ ก็ จะเลี้ยงเป็นเพื่อนกันและคราวนี้นะครับดูดูกระจกโค้ง นะครับตรงนี้เป็นกระจกโค้ง นะครับของของจีนนะครับ ผมซื้อมาสองลูกเลยนะครับเพื่อมาทำกองล่างลูกหนึ่ง นะครับ ก็คราวนี้จะเลี้ยงเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันละก็คงจะไม่ยุ่งยากนะครับอันนี้จะไม่มี chiller นะครับ ก็เลี้ยงเลี้ยงแค่ปลาการ์ตูนแล้วก็เอ่อพวกเห็ดกับกระดุมเท่านั้นเองนะครับ ไม่เลี้ยงอย่างอื่น คงเร็วๆนี้คงได้เจอกันนะครับเตรียมของแล้วครับ ก็ skimmer เตรียมแล้ว นะครับแล้วก็ หินทรายเตรียมหมดแล้วนะครับเหลือกั้นกั้น กั้นตู้อย่างเดียวนะครับเหลือกั้นตู้อย่างเดียว แล้วก็ไฟเดี๋ยวก็ นั่งทำเอาทีหลังนะครับ ก็ใครอยากเลี้ยงก็ชุดนี้ตามกันเลยนะครับตามกันเลยแต่ผมจะไม่ ไม่ไม่ไม่ค่อยจะตอบปัญหาใครนะครับคราวนี้เพราะว่าผมจะถือว่า ชุดนี้ผมจะอธิบายให้ละเอียดยิบเลยนะครับไม่ต้องมาถามอาจารย์ไอ้นี่เลี้ยงได้ไหมไอ้นี่เลี้ยงได้ไหมไอ้นู่นไอ้นี่ไม่ต้องเลยนะครับผมจะอธิบายให้อย่างละเอียดยิบเลยนะครับ คงไม่เหมือนการอธิบายคงจะไม่เหมือนกับตู้ที่แล้วมานะครับผมถือว่าละเอียด นะครับ นะครับแล้วก็คงเร็วๆเนี้ยก็คงก่อนปีใหม่คงได้เลี้ยงนะครับ คงได้เจอกันใหม่นะครับ